4 วิธีแก้ง่วงขณะขับรถ 1. ยาดม 2. เครื่องดื่ม 3. เปิดเพลง 4. แวะจุดพักรถ ยืดเส้นยืดสาย
คนพร้อมแล้ว รถก็ต้องพร้อมด้วย อีซูซุศาลาเชียงใหม่พร้อมดูแลรถคุณกับแพ็กเกจเที่ยวด้วยกัน เที่ยวได้ไกลไปกับอีซูซุศาลา แพ็กเกจเช็ครถเดินทางไกลเพียง 800 บาท ถอดเช็คปรับตั้งทำความสะอาดเบรกทั้ง 4 ล้อ พร้อมตรวจเช็คฟรีอีก 30 รายการ คุ้มที่ 1 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรับส่วนลดค่าแรง 50% คุ้มที่ 2 รับสิทธิ์ซื้อ 1 แถม 1 น้ำยาล้างเครื่อง หรือล้างหัวฉีด คุ้มที่ 3 ฟรีบัตรกำนัลโลตัส รับส่วนลดมาลัยตรีเพชรลดอีก 15%ผ่อนสบายกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการดอกเบี้ย 0% นาน 9 เดือน พร้อมฟรีบริการพ่นฆ่าเชื้อในห้องโดยสาร ทั้งก่อนและหลังเข้ารับบริการ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 เมษายน 2565 นี้นะครับ มาใช้บริการกันได้นะครับ